สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาอาหารใต้ร่อยแรงค่ะ วันนี้เรามาทำปลาทูทอดเคยกัน หรือว่าปลาทูทอดกะปิ ภาษาใต้เรียกว่าเคยจ้ะ ฟังทั้งสองภาษากันเลยจ้ะ ทั้งกลางทั้งใต้จ้ะ มาทำปลาทูทอดเคยกัน เข้าเครื่องก็มีหอมกระเทียมจ้า ตำหยาบๆจ้า แต่สูตรของฉันฉันใส่พริกนะ คนอื่นไม่ใส่ก็ได้แต่ฉันใส่พริก ฉันชอบออกรสชาติเผ็ดๆจ้า ใส่พริกสดลงไป และตำหยาบๆ ใส่กะปิลงไปเลยจ้า ใช้กะปิเก่า ตัวนี้ใช้กะปิเก่าจ้ะ กะปิ 4-5 เดือนแล้วนะ มันจะหอม อันนี้ไม่ต้องใส่เกลือนะ ปลาทอด เคยปลาทอดกะปิเนี่ย เพราะตัวกะปิมันเค็มอยู่แล้วจ้า ใส่น้ำปลานิดหน่อย ช้อนหนึ่งประมาณช้อนเล็กเนี่ยจ้ะ ประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ชูรสประมาณ1ช้อนชาจ้ะ คนไม่กินก็ไม่ต้องใส่จ้ะ เกลือไม่ต้องจ้ะ กะปิมันเค็มอยู่แล้ว ปลาเราทำเรียบร้อยแล้วจ้า เอาไส้เอาพุงเอาท้องออกแล้วก็กันหยาบๆ เขาเรียกกันนะ กันหรือว่าบั้งหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนใต้ก็เรียกว่ากัน กันหยาบๆจ้า เอาเครื่องลงคลุกเลย แต่ตัวนี้ต้องใส่แป้งนะ ถ้าไม่ใส่แป้งเครื่องตัวที่เราคลุกเนี่ย มันจะไม่เกาะตัวปลาจ้ะ มันจะหลุดหมดเลยจ้ะ แต่ถ้าเราใส่แป้งมันจะเกาะตัวปลา เวลาทอดอะจ้ะ ใส่แป้งสักช้อนหนึ่ง ไม่ต้องใส่มากหรอกจ้ะ ใส่แป้งอะไรก็ได้ แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แป้งอะไรก็ได้จ้ะ แป้งมัน แป้งอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ ให้มันเครื่องมันเกาะ แล้วก็หมักไว้สัก10นาทีหรือ20นาทีอะจ้ะ หมักไว้ ให้เรามาทอดกันเลย ถ้าทอดน้ำมันท่วมยิ่งดีนะ ไอ้ของพวกนี้มันจะกรอบทีเดียวทั้งตัวเราไม่ต้องพลิก แต่ว่าน้ำมันมันใช้ได้ทีเดียวนะ ของพวกนี้ไปทอดซ้ำอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ ฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยค่ะ สาอาหารใต้ร่อยแรง ยังทดลองงานอยู่เลยจ้ะ ยังไม่ผ่านอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นก็ทำไปเรื่อยๆ ทำได้เท่าที่เราทำได้ เราถนัดอะไรเราใส่ทำไอ้นั้นอะไรลงไปจ้ะ เราถนัดเรื่องกับข้าว บ้านๆเราก็ทำกับข้าว ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ ช่องสาอาหารใต้ค่ะ ปลาทูทอดกะปิ หรือว่าปลาทูทอดเคย อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าอร่อยทั้งนั้นเลยจ้ะ ถ้าลวกข้าวสวยร้อนๆสักจานปลาทูทอดเคยทอดกะปิสักตัว อิ่มเลยค่ะ เหลืองแหละ ใกล้จะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ปลาพวกนี้มันจะสุกง่าย 10 นาที 15 นาทีก็ได้แล้วจ้ะ ปลาทูทอดเคย ได้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เขียวๆ ใส่ผักเขียวๆบ้าง ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องสาอาหารใต้ ร้อยแรง สา SA แล้วก็สาภาษาไทย แล้วก็อาหารใต้ค่ะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ เด้งเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ารับชมค่ะ